ของทุกชิ้นล้วนมีคุณค่า แนวคิดสุดแนบเนียนของ Jinki อาวุธจากเรื่อง Gachiakuta ที่แฝงปรัชญาญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ Jinki นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือสิ่งของที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นของธรรมดา แต่หากคุณดูแลและให้ความสำคัญกับสิ่งของชิ้นใดชิ้นหนึ่งเป็นอย่างดีเนี่ยสิ่งของนั้นก็จะเกิดเป็นพลังขึ้นมา มันเนี่ยจะกลายเป็น Jinki ที่มีพลังวิเศษเมื่อมีผู้ใช้มาหยิบจับครับผม โดย Jinki แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีพลังแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความทรงจำและความผูกพันที่เจ้าของคนแรกมีต่อสิ่งของนั้นๆครับผม โดย Gachiakuta เนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ผู้เขียนเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งของสิ่งของ และโดยแนวคิดที่ว่าของที่ถูกทิ้งก็มีคุณค่าเนี่ยมีแนวคิดหลักนะครับมาจากปรัชญาที่เรียกว่าสิ่งของเนี่ยมีวิญญาณ เป็นแนวคิดที่พบได้ในหลายวัฒนธรรมครับ เช่นศาสนาชินโตของญี่ปุ่น ที่เชื่อว่าสิ่งของทุกอย่างมีวิญญาณหรือพลังแฝงอยู่ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของ Jinki ที่สิ่งของนะครับมีพลังจากความทรงจำและความรู้สึกของมนุษย์ ซึ่งหากวิเคราะห์ดูแล้วนะครับผมก็อาจจะมีแนวคิดของวาบิซาบิที่เป็นแนวคิดความงามของญี่ปุ่นที่มองเห็นความงาม และความไม่สมบูรณ์แบบความเก่าแก่ และความเสื่อมสลายของสิ่งของเนี่ยแฝงอยู่ด้วย และอีกแนวคิดหนึ่งเลยก็คือแนวคิดในเรื่องของการเห็นความสำคัญของขยะและการสร้างมูลค่า ซึ่งในโลกของ Gachiakuta เนี่ยนะครับผมของที่ถูกทิ้งและกลายเป็นขยะเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งของที่มีคุณค่ามหาศาลและเป็นที่ต้องการของคนที่อาศัยอยู่ในโลกเบื้องบนอีกด้วยนั่นเองครับผมโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผมจะเห็นว่าผู้เขียนนะครับต้องการให้สิ่งของแต่ละชิ้นเนี่ยมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง และให้ตัวละครแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับใช้พลังจากเรื่องราวเหล่านั้นนะครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งของที่เล่าเรื่องได้ โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ Jinki ไม่ได้เป็นแค่อาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำความรู้สึกและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสิ่งของที่ถูกทิ้งแล้วนั่นเองครับผม
หูฟัง earbud รุ่นนี้จาก JBL ที่สายดูหนังฟังเพลงแบบเราต้องลอง ขอแค่งานดีไซน์ก็สะดุดตาแล้ว ทั้งภายนอกและภายใน พลังเบสแบบแน่นๆ พร้อมมิติเสียงแบบรอบทิศทาง รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด 48 ชั่วโมง ฟังได้นานสูงสุด 8 ชั่วโมง ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับมีระบบตัดเสียงรบกวน แถมนะครับยังมีจุกหูฟังเสริมให้อีก เพื่อปรับระดับการป้องกันเสียงจากภายนอกได้อีก ป้องกันฝุ่นและน้ำด้วยมาตรฐาน IP54 ดูหนังก็เพลินฟังเพลงก็สนุกสุดๆ ใครนะครับยังไม่มีกดที่ตะกร้าได้เลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง